สวัสดีครับ ตัวแทนจำหน่ายทุกท่านครับ พบกับใน day ที่ สิบ ของแอป TikTok นะครับ วันนี้เป็นภาคสรุปแล้วนะครับ เราเข้าไปดูกันเลยครับว่าวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือว่าถ้าเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะ
ของใหม่อะไร
เก็บคลิปไว้เนี่ยนะครับ เราสามารถเซฟคลิปวิดีโอที่เราชื่นชอบเนี่ยเก็บไว้ในมือถือได้
ได้เรา
นะฮะตรงนี้คือการกดหัวใจนะครับ
เรียกว่ารักหรอก
แล้วก็ตรงนี้คือเราไปดูนะฮะตรงนี้จะเป็นการกดติดตามเนาะ เราอยากให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ฝึกเล่น TikTok ให้เก่งในบัญชีเดิม แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราเปิดบัญชีใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งบัญชีเพราะเราสามารถเปิด TikTok เนี่ยกี่บัญชีก็ได้นะฮะง่ายๆมาก ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราเนี่ยนะครับเปิดบัญชีนะครับใหม่เราจะต้องเก่งก่อน เราจะได้ทำเรื่องของอะไรครับทำวิดีโอเนี่ยดีๆมาเพื่อให้คนเนี่ยติดตามเยอะๆแต่ในการทำตัวใหม่เนี่ยนะครับมีข้อแม้หลายตัวด้วยกันนะครับเช่นข้อแรกเลยข้อแม้คือเราจะต้องไม่ไปกดติดตามใครก่อน
มันไม่มีวันลอยขึ้น
เพื่อจะได้รับในเรื่องของความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ของ เอ ไอ ที่จะส่งข้อมูลหลากหลายมาให้เรา เราจะได้เป็นไอเดีย แต่ถ้าเรากดติดตามไปก่อน ตรงนี้ฮะถ้าเรากดติดตามคนนี้นะครับ วิดีโอของคนนี้จะมาหาเราตลอดเลย เราก็จะพลาดก็เรียกว่าวิดีโอดีๆของคนอื่นนะครับ ที่จะเข้ามาให้เราได้เห็นเนาะ ทีนี้เราถ้าชอบวิดีโอนี้ถามว่าทำยังไงครับ ง่ายๆครับให้เรากดเนี่ยนะครับไปที่ตัวของลูกศรที่ชี้ออกแบบนี้ครับ กดตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เราใช้วิธีการนะครับ ไม่ต้องไปกดติดตามหรือกดหัวใจนะครับ เราใช้วิธีการกดตัวนี้ครับ กดบันทึกวิดีโอเนี่ยตรงนี้ลงมาในเครื่องเราเลย ลองดูนะครับว่าทำยังไงเนาะเนี่ยเรากดแบบนี้ครับเนี่ยวิ่งบันทึกแหละ นะฮะ วิดีโอตรงนี้นะครับก็จะวิ่งมานะครับ บันทึกลงมาในเครื่องเรา เราก็เก็บไว้ดูเป็นอะไรครับ เป็น guideline ในการที่เราจะ Copy รูปแบบการนำเสนอของเขา แล้วเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงการนำเสนอเป็นสไตล์ของเรานะครับ ตัดนู่นนิดตัดนี่หน่อยเปลี่ยนความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยครับเนี่ยก็ลงมาในตัวของอะไรครับ ในตัวของมือถือเราแหละมาดูในตัวของแกลเลอรี่ได้นะครับเนี่ยครับเขาจะมาอยู่ตรงนี้แหละ ให้เราใช้วิธีเซฟแบบนี้ไปก่อน นะฮะในช่วงต้นเนาะจนเรามีการติดตามเนี่ยมากพอแล้วเราถึงอะไรครับกดติดตาม คนที่เราอยากติดตามพวกดารานักร้องหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่ทำได้นะฮะ ตอนนี้ข้อควรระวังเนี่ยผมทำสรุปเป็นข้อๆไว้มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปนะครับ ในเรื่องของ TikTok นะฮะมามาดูกันนะครับ ผมสรุปไปแล้ว ให้ตัวแทนทุกท่านนะฮะลองแก้โปรไฟล์เป็นผู้สร้างสักอันหนึ่ง นะฮะ แล้วเคยทำคลิปเกี่ยวกับการสอนแนวทางที่เราถนัดนะฮะทำห้าคลิปที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้คุณค่า เพราะถ้าเราทำเกี่ยวกับให้คุณค่าเนี่ยในในห้าคลิปแรกเนี่ยนะครับ เราจะได้รับการโปรโมทที่ดี เพราะว่า TikTok เขาชอบให้เราเนี่ยออกมาแสดงตัวตนแล้วก็ให้คุณค่าแบ่งปันกันนะครับ อย่าเพิ่งเน้นขายของนะครับในห้าคลิปแรก ถ้าเราเน้นขายของเนี่ยนะครับจะถูกปิดการมองเห็นเนี่ยส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอย่าเพิ่งขายของให้ความรู้ผู้คนไปก่อน และใช้ตัวนี้ครับใช้ตัวของ แฮชแท็ก แฮชแท็กมีความสำคัญมากใน TikTok นะฮะจะทำให้คนเนี่ยติดตาม ถ้า Facebook เนี่ยนะครับ เอ ไอ เนี่ยจะต้องไปเขาเรียกว่าไปหากลุ่มอะไรต่างๆให้เรา แต่ TikTok ง่ายกว่าด้วยการทำแฮชแท็กเนี่ยก็จะแยกกลุ่มของเราให้เลยนะฮะใช้แฮชแท็ก TikTok ยูนี้นะฮะพร้อมกับแฮชแท็กด้านล่างเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ว่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันจะแนบไปให้นะครับ ที่เราออกมาให้คุณค่าในการสอนผู้คนกัน เสร็จแล้วนะฮะให้เราใช้บัญชีเนี่ยเปลี่ยนจากบัญชีส่วนตัวของเราตอนนี้นะครับ เป็นบัญชีผู้สร้างก่อน จะทำให้เราได้ลูกเล่นเนี่ยมากกว่า และทำให้การติดตามมากกว่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการที่เปลี่ยนสลับไปเป็นบัญชีผู้สร้างทำยังไง แต่พอเปลี่ยนเป็นผู้สร้างปุ๊บเนี่ยนะครับ บัญชีธุรกิจเราจะหายไป เว็บไซต์ก็จะหายไปด้วย แต่ไม่เป็นไร เราสร้างผู้ติดตามก่อน เราค่อยมาเปลี่ยนกลับมาเป็นบัญชีธุรกิจ แล้วค่อยแนบเว็บไซต์ทีหลังนะเดี๋ยวจะสอนให้ว่าต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งกดติดตามใครใน TikTok นะฮะ เพราะหุ่นยนต์ TikTok เนี่ยฉลาดมาก ถ้าเรากดติดตามใครเขาจะส่งแต่คลิปพวกนั้นมาให้เรานะฮะ เราก็จะพลาดคลิปดีๆที่เราอยากจะได้ความหลากหลายจาก เรียกว่าอะไรครับ คนที่ก็ทำวิดีโอต่างๆ เพื่อให้ส่งเวียนมาให้เรา เราได้มีไอเดียในการดูนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอวิดีโอเราชอบเนี่ยให้เราแตะเซฟไว้เก็บไว้อย่างที่ผมสอนไปแล้วนะครับ นี่คือวิธีการนะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการทำบัญชีผู้สร้างทำยังไงนะฮะ เราเข้าไปที่ตัวของแอป TikTok เหมือนเดิมครับ ทำตรงนี้ครับ
ได้เรา อย่าได้ไปใช้คำว่ารักเลย
ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวของที่เราจะทำเรื่องของบัญชีผู้สร้างนะครับ
รัก
เรา
หาก
ให้เรากดมาที่ตัวของคำว่าฉันตรงนี้ครับ
มันจะเหมือนกับเราเอาตัวเรา
บัญชีของฉันนะ และบัญชีผู้สร้างอยู่ตรงนี้ครับ กดสามขีดข้างบนครับ กดสามขีดนะครับ มาหัวข้อแรกเลยครับว่าการจัดการบัญชีของฉันครับตรงนี้ กดไปเลยครับ การจัดการบัญชีของฉัน เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับว่าอันเนี้ยเป็นสลับบัญชีเป็นส่วนตัวนะฮะกับธุรกิจ เรายังใช้เป็นส่วนตัวได้ได้อ่าเป็นธุรกิจได้เหมือนเดิมนะฮะ แต่ตรงเนี้ยสลับไปเป็นบัญชีผู้สร้างตรงเนี้ยครับ เราต้องสลับไปเป็นบัญชีผู้สร้างก่อน ผมทำให้ดูนะ กดปุ๊บนะฮะเนี่ย ถ้าเราสลับปุ๊บก็เป็นบัญชีผู้สร้างนะฮะ เว็บไซต์ก็จะหายไปนะฮะ หายไปก่อนไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเกิดการติดตามเนาะ เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าตัวของผมเนี่ยเป็นบัญชีธุรกิจนะฮะ ผมมีเว็บไซต์อยู่ไปดูคำว่าโปรไฟล์เนี่ยครับ จะมีตัวเว็บไซต์เกิดขึ้นอยู่เห็นไหมครับ แต่พอถ้าผมสลับไปเป็นบัญชีผู้สร้างปุ๊บเนี่ย เว็บไซต์ผมจะหายไป เรามาดูกันนะครับ กดสามขีดนะครับ กดจัดการบัญชีของฉันนะฮะ กดสลับไปเป็นบัญชีผู้สร้างครับ แล้วกดคำว่าสลับครับ เราเลือกหมวดหมู่ได้เลยครับว่าเราจะเป็นการศึกษาหรือจะเป็นเรื่องความงามและแฟชั่นนะฮะ ของผมจะเป็นผู้สอน ผมจะเป็นการศึกษานะฮะ แล้วผมก็กดถัดไปนะฮะ เพศเราเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเราก็เลือกเพศได้เลยครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่า ส่วนของที่เราแก้ไขแล้วเนี่ยนะครับระบบจำให้เราไหมเนี่ยหายไปแล้วครับเว็บไซต์เห็นไหมครับ ทำแบบนี้ครับเนาะกดไปที่สามขีดครับ กดจัดการบัญชีของฉันเห็นไหมครับว่าเขาสลับกลับมาให้เราแล้ว ตอนนี้ที่เราใช้อยู่คือบัญชีอะไรครับบัญชีผู้สร้างนะ เนี่ยให้ทุกท่านใช้เป็นบัญชีผู้สร้างแบบนี้ แล้วก็อย่าเพิ่งไปติดตามใครนะครับ แล้วก็คลิปห้าคลิปแรกอย่าเพิ่งโฆษณา ให้ออกมาให้คุณค่าก่อนในสิ่งที่เรา ถนัดแล้วก็ให้คุณค่าแบบสนุกสนานด้วยนะครับ ทำให้เกิดยอดการติดตามที่มากขึ้นก่อนเราจะได้รับเขาเรียกว่าการโปรโมทจากแอป TikTok แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นนั้นให้ทุกคนทำสิบข้อที่โค้ชสอนให้เก่งก่อนนะครับทำเครื่องมือในเรื่องของภาพด้านหลังเป็น ภาพที่เราชอบภาพด้านหลังเป็นคลิปวิดีโอการตัดต่อการใส่เพลงการใส่ลูกเล่นการใส่ตัวอักษรการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆทำให้ได้ทุกข้อสิบข้อก่อนและเดือนหน้าเราค่อยขยับไปในการอะไรครับสร้างบัญชีใหม่อีกบัญชีหนึ่งแต่บัญชีเดิมเราก็เก็บไว้ใช้ด้วยนะครับเพราะว่าก็ทำคู่กันได้เราสามารถสลับบัญชีไปสลับบัญชีมาได้นะครับหรือมีถือมีมือถือมากกว่าหนึ่งเครื่องเราก็สร้าง TikTok ได้หลายอัน ลองลองทำดูนะครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้านะครับจะมีผู้ติดตามได้มากขึ้นพอมีผู้ติดตามมากขึ้นแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นบัญชีธุรกิจตรงนี้ครับกลับมาที่บัญชีธุรกิจตรงนี้เราก็ใส่เว็บไซต์พอเรา มีคนติดตามเยอะๆนะฮะทุกครั้งที่เราโพสต์ลงไปเนี่ย TikTok เขาจะป้อนวิดีโอที่เราอะไรฮะโฆษณาขายอ้อมเนี่ยไปให้กับผู้ติดตามเราเราก็จะได้คนเห็นในการอะไรครับในการสินค้าที่เราโพสต์ไปเราก็จะเกิดการขายแต่วันนี้ทำไมคนไม่มาซื้อสินค้าเราเพราะว่าคนเข้ามาดูคลิปเราน้อยไงเห็นไหมฮะเพราะเราขายก่อนเนี่ยเขาเลยปิดการมองเห็นเราเราเลยมีการติดตามที่น้อยยอดข้างล่างตรงนี้ฮะคือยอดของวิวเราต้องมีเป็นพันนะครับ นั่นคลิปไหนมีเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย เวลาเราโพสต์ วิดีโอใหม่ลงไปเนี่ยนะครับก็ เอ ไอ เขาจะจับคลิปต่างๆเนี่ยนะครับที่เราโพสต์ใหม่เนี่ยไปให้กับเพื่อนที่ติดตามเราได้ดูเราก็มีโอกาสได้ขายฉะนั้นเนี่ยเริ่มเบื้องต้นต้องสร้างนะครับในเรื่องของยอดวิวตรงนี้ให้สูงขึ้นก่อนนะเราถึงจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรครับเราเนี่ยมีมีมีเรื่องของคนเนี่ยเข้ามาดูเยอะแล้วก็สร้างผู้ติดตามสร้างข้างบนเนี่ยนะครับให้มากขึ้นก่อนด้วยการที่ว่าอย่าเพิ่งขายของในช่วงต้นออกมาให้ความรู้ก่อนและเปลี่ยนบัญชีเป็นผู้สร้างก่อนนะครับอย่าเพิ่งเป็นธุรกิจนะยังไม่ต้องใส่เว็บไซต์ยังไม่ต้องใส่ ตัวของบัญชีธุรกิจลงไปให้ใช้เป็นผู้สร้างนะฮะผมสรุปเป็นหัวข้อให้แล้วลองไปทบทวนดูถ้าติดอะไรก็ทักถามมาอีกทีครับสวัสดีครับ